สวัสดีครับ FC ทุกท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube อยู่กับผู้ช่วยวันนะครับ ผู้ช่วยไทยบ้านทำงานท้องที่ วันนี้เกี่ยวข้าวตะโละ พอดีช่วงเช้านะครับ ช่างเขาต้อง เตรียมความพร้อม ให้กับรถก่อนนะครับ อันนี้ช่างก็เปลี่ยนสายพานหรือว่าไงครับเนี่ย
เปลี่ยนสายพานครับ
อ๋อนี่วันนี้เปลี่ยนสายพานครับช่วงเช้า ตอนนี้ประมาณสัก8 โมงหน่อยๆนะครับวันนี้ เตรียมความพร้อมที่จะลงเกี่ยวข้าว ของสอยันนะครับสอเถิก ทีมงานสอเถิก ก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นDC 70นะครับ เจ้าประจำนะครับทุกปี แถวนี้โซนนี้ นะครับ นี่ DC 70นะครับ ตัวอุ้ม1 ตัน
มาท่ารถเดินทางมาท่ารถโอย
เตรียมความพร้อม หัวหน้าแมวก็มาเตรียมรถ6 ล้อมาบรรทุกเต็มที่
แก๊สก็มาครับ
เอาตกลงที่กำลังขับอยู่ไอ้วุ้นขับอยู่ใช่ไหม
ไม่เอาข้าวมาให้ลูกพี่กินเลยครับไอ้แก๊ส อุตส่าห์เข้าไปในวัด
นี่ครับเตรียมความพร้อมช่วงเช้านะครับยังลงไม่ได้เพราะว่าน้ำค้างยังเปียกอยู่
ส่งมือ
บนนี้มันมาบรรทุกให้ทีเด้อ
รอ
เดี๋ยวจะเกี่ยว
บรรทุกมันก็โอ้ธรรมดามันไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยอิ่มต้องพิเศษ
ความพร้อม ใส่สายพาน ทุกเช้าโซเฟอร์ก็จะ
อาทิตย์
ดำเนินการเรื่องเตรียมความพร้อม
วาน ไทยสอง
ก่อนลงเกี่ยว
8 ไร่อะ ทุ่มครึ่ง
นี่เป็นไร
ต้อง
งานทั่ว
เกือบจะควักกระเป๋าจ่ายค่ารถเกี่ยว
ทุกปีเกี่ยวรถ2 คันเต็มวันให้ไม่เกี่ยวยังไม่เคยเกี่ยว
แต่ดูแกไปยังกินแต่ทางนู้น ผมเป็น
เก่า
ฝั่งนี้ก็เกี่ยวไปแล้วนะครับเกี่ยวไปก่อนหน้านี้นะครับ
มาอุ้มเขาก็เลยเอา
ที่กำลังลงเกี่ยวก็คือฝั่งโน้นครับ ลงไปแล้ว1 คัน นะครับ
พอไปมาเกี่ยว
วันนี้ของ
บ้านมาอุ้มเพียง
ลุงโละ
ไม่ถึงสองอุ้ม
นะครับโน้นฝั่งโน้น บรรยากาศตามทุ่งนาก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ร้องไห้เลย
ละครับปิด
เดี๋ยวให้พี่ลองสักสองรอบก่อนนะ
ได้ มีปัญหา
ไม่ใช่ ปุ๊บใส่พันได้กินมวยอันช่วยดีนะอัน
YouTube ฝั่งผมนี่ก็จะมีเสียงในฟิล์มตลอดนะครับ
นี่เลยไม่ง้อยเหงาแล้วก็ไม่เงาง้อยด้วย
ครับ มันก็จะมีเสียงในฟิล์ม มาเล็กน้อย
กว่าถ้าไม่เปลี่ยนนี่ได้เลย
ไม่ได้มันไม่หมุน
เติมสตาร์ทเลย
มันยืดเร็วอ่ะมันยืดแบบเวลามันเจอข้าวหน้าหนาวมัน
อะไร อะไรรักอยู่ที่ร้านประเสริฐ
อ๋อ วิ่ง อย่างที่
พร้อมแล้วครับ มาแล้ว มาให้สัญญาณแล้วครับ
แพงได้
เอาละครับ วันนี้สองคันนะครับของลุงโละ อีกคันหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นเลยครับไกลๆ DC 70G นะครับตัวนี้ ขนาดหนึ่งอุ้ม เอาละครับ ข้าวยืนต้นนะครับช่วงนี้ กำลังเกี่ยวพอดีแล้วครับข้าวยืนต้นไม่ล้มเหมือนทุกปี นี่ก็จะเป็นทีมงานขนนะครับ
ถ้าเราไปข้าวไปเลยตำรวจ
อีซิ่งของ ดาบหมาน FC ก็เตรียมพร้อมมาแล้ว
200
200
ครับอีซิ่ง ขาประจำครับ ของลุงโละปีนี้ครับ10 กว่าไร่ ข้าว ก็ ไม่เต็มร้อยนะครับปีนี้ประมาณ 60% ครับด้วยการน้ำท่วม น่าจะ อยู่ที่ประมาณ 60-65% เท่านั้นนะครับ ไม่เต็มร้อยนะครับที่ว่าเห็นขนาดนี้